สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่เดือนตุลาแล้วนะคะ 16-31 ตุลาค่ะ ความรักของธาตุสุดท้ายแล้วธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ความรักการงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคนธาตุดิน นะจ๊ะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกดูแบบไทยได้ดูแบบตะวันตกได้หรือถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ ก็ดูได้เช่นเดียวกันมา เรามาดูกันซิว่าในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณในเรื่องของ การทำงานชีวิตการเงินชีวิตรักชีวิตทั่วๆไปนะจ๊ะ ดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูได้ทั้งนั้นนะจ๊ะดินจ้ะ ไฟขึ้นมาระวังการบริหารจัดการเวลาดีๆ มีลูกค้าเก่าๆกลับคืนมา รอสักนิดหนึ่งเพื่อ มองสถานการณ์ให้ชัดเจนขึ้น มีเรื่องต้องเสียใจและผิดหวังอยู่บ้างนะจ๊ะ อ่ะมาค่ะเรามาดูกัน การงานการเงินการงานการเงินแล้วก็ชีวิตรักโดยรวมๆนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานการงานในช่วงนี้อาจจะมีหลายๆอย่างงานหลายๆอย่างที่เข้ามาพร้อมๆกัน อาจจะยังนู่นนิดไอ้นี่หน่อยไอ้นั่นทำให้เกิดความวุ่นวายคุณต้องจัดการบริหารเวลาและบริหารทรัพยากรให้ดีนะคะอาจจะมีงานพิเศษงานเสริมหรือเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณจะต้องทำคือทำพร้อมๆกันหลายๆด้านหลายๆอย่าง การงานถามว่ามันดีไหมมันอาจจะต้องบอกมันอาจจะดีอ่ะมันบ่งบอกถึงคุณมีความสามารถหรือการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใดๆก็ตามหรือมีปัญหาเฉพาะหน้าอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะต้องวิ่งวุ่นอยู่ตลอดเวลาทำนู้นเสร็จไปตรงนี้ตรงนี้เสร็จไปตรงนั้นตรงนั้นเสร็จไปตรงนู้นอะไรแบบเนี้ย ถ้ามีเรื่องของการเปลี่ยนงานหรือโอกาสใหม่ๆอาจจะมีความลังเลอยู่ก็ได้มันมีทางเลือกสองทางนะคะสำหรับตัวคุณเองอาจจะแบบทำสิ่งนี้ดีไหมหรือจะทำสิ่งนี้ดีหรือจะทำสิ่งนั้นดีงานเก่าก็ยังต้องทำงานใหม่ก็ต้องคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันหมายถึงการทำงานที่คุณกำลังสานต่อจากโปรเจกต์ต่างๆก็ได้มันมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ย คุณอาจจะคิดโปรเจกต์อะไรไว้หลายๆอย่างคิดไว้หลายๆทางมันมองถึงการเริ่มต้นใหม่หรือการตัดสินใจที่จะลงมือทำกับโปรเจกต์ต่างๆ มัน มันค่อนข้างจะดูและคาดการไปถึงอนาคตด้วยว่าเอ๊ะถ้าทำตรงนี้แล้วมันจะโอเคไหมทำตรงนู้นแล้วมันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณต้องคิดและตัดสินใจที่จะเลือกทำจุดใดจุดหนึ่งในลักษณะแบบนั้น เพราะงั้นเหนื่อยหน่อย ต้องบริหารจัดการเวลาดีๆเหนื่อยสักนิดเหนื่อยสักหน่อยแต่ว่าไพ่ของความอดทนเนี่ยคุณ happy กับการทำงานนะจากที่มองเห็นเนี่ยถ้ามีงานเยอะๆดูคุณ happy นะคะ บางทีเนี่ยช่วงเนี้ยการทำงานของคุณเนี่ยแนวโน้มเนี่ยนะคุณจะทำงานมันมีแนวโน้มไปในทิศทางที่คุณพอใจหรือผลลัพธ์ที่ดีหรือภาคภูมิใจการงานได้รับการตอบสนองที่ดี สิ่งที่คุณรู้สึกว่าเคยลงทุนลงแรงมาก่อนเนี้ยหน้าเนี้ยมันเริ่มผลิดอกออกผลแล้วไหมทำให้คุณเริ่มสบายใจขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นบางคนอาจจะได้พักหายใจหลังจากที่เหนื่อยมายาวนาน รู้สึกว่าทำงานได้ดีขึ้นรู้สึกมีความหวังมีอนาคตกับการที่เราลงทุนลงแรงนี้ไป นะคะโอกาสหรือการยอมรับจากเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือได้คำชมมันมีโอกาสเหล่านั้นเข้ามานะคะแต่มันอาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องเสียใจบ้างเหมือนกันอาจจะแบบ มันอาจจะเสียใจที่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงเป้าหมายนักหรือว่าเราคาดการสิ่งนั้นไว้เยอะอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ดังเป้า ไม่ได้ดังใจคุณสักเท่าไหร่ก็ได้นะมันเป็นลักษณะของแบบถ้าเราคาดหวังที่มันมากเกินไปอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่มันดีกว่าเก่า นะคะ อาจจะเกิดความรู้สึกว่าบางทีอ่ะมันมีโอกาสของการที่อยู่ๆไปทำไปแล้วหมดพลังอ่ะ มีพลังแห่งความลังเลเกิดขึ้นว่าเราเดินในสิ่งที่ถูกไหมเราทำในสิ่งที่ถูกไหมเรารู้สึกเบื่อหน่าย อาจจะไม่พอใจกับสิ่งตรงหน้าที่คุณรู้สึกว่ามันดีขึ้นแหละมันได้รับผลตอบแทนขึ้นนั่นแหละหรือว่ามันโอกาสมันมีนั่นแหละแต่มันยังไม่ได้ อย่างที่คุณหวังอ่ะคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจบางทีทำงานอยู่ซ้ำๆเดิมๆ หรือไม่ก็ผิดหวังที่มัน ไม่มากเท่าที่คุณต้องการเรียกว่าแบบนั้นคุณอาจจะมีโอกาสแต่คุณก็ยังไม่แน่ใจไม่กล้าตัดสินใจหรือมองข้าม ไปโอกาสเหล่านั้นไปนะคะไพ่เตือนอยู่ว่าให้มองข้อเสียสิ่งที่อยู่ตรงหน้าบางทีโอกาสดีๆอาจจะมาในรูปแบบที่คุณคิดไม่ถึงก็ได้ ลูกค้าเก่าๆถ้าทำงานอาจจะมีลูกค้าเก่าๆหรือโปรเจกต์เก่าๆที่คุณเอามาทำความลังเลของคุณเป็นสิ่งที่วัด ว่าจะลังเลต่อการตัดสินใจจะเปลี่ยนเส้นทางจะลังเลความลังเลทำให้คุณอาจจะไม่ก้าวเดินในความสำเร็จเท่าที่ควรเกี่ยวกับครอบครัวมีความสุขดีนะ อ่ะลืมเงิน การเงิน มาดูกันเรื่องการเงินกันสักนิดหนึ่งการเงินในช่วงนี้เป็นเงินหมุนแต่ก็ยังหมุนได้การเงินยังไม่มั่นคงนักค่ะต้องจัดสรรค่าใช้จ่ายควบคุมค่าใช้จ่ายดีๆหน่อยมันอาจจะมีรายได้มาจากหลายช่องทางก็จริงงานหลักหรืองานเสริมก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้มาแบบเม็ดเงินก้อนใหญ่ๆอ่ะ มันยังต้องหมุนไป มันหมุนไปบางทีก็หมุนไม่ทันรอบแต่คุณจะเอาตัวรอดได้อยู่ได้แบบกระท่อนกระแท่นหรืออย่างไรก็ตามอ่ะ คือต้องจัดลำดับความสำคัญของงานและเงินให้ดีนะคะไม่อย่างนั้นจะรู้สึกวุ่นวายไปหมดเลยอย่าค่าใช้จ่ายอย่าใช้จ่ายเกินตัวพยายามเก็บเงินหรือการเงินสำรองไว้บ้างโอกาสมีของรายได้เสริมควรเลือกงานที่ทำให้รู้สึกไม่เหนื่อยมากเกินไปอ่ะ เลือกงานที่มันดูแล้วมันได้ค่าตอบแทน ไพ่บอกว่าในที่ผ่านมาเนี่ยเงินมันหมุนไม่ค่อยคล่องใช่ไหมเนี่ยไพ่ของสัญญาณดีเงินจะเริ่มคล่องตัวขึ้นอาจจะมีโชคทางการเงินหรือได้ของขวัญหรือได้เงินที่คุณยิ้มได้ นั่นแหละอาจจะเป็นสิ่งที่มัน ต้องรอสักนิดหนึ่งต้องรอสักนิดหนึ่งสร้างโอกาสให้กับตัวเองสร้างความมั่นคงระยะยาวๆใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะบางทีคุณอาจจะต้องแบบเดินทางบ้างนะออกไปทางนู้นทางนี้เพื่อความสบายใจบางทีการอยู่ในพื้นที่แบบนี้ มันกดดันตัวเองมากเกินไปค่ะ บางทีมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ปลอดโปร่งโล่งใจ ควรจะออกไปหา connection บ้างค่ะหา connection ใหม่ๆ แบบใจของคุณอ่ะมันรู้สึกแบบ มันบางครั้งเรามุ่งมั่นกับเป้าหมายมากเกินไปอ่ะ พอเรามุ่งมั่นแล้วมันไม่ได้อย่างที่เรามุ่งมั่นหรือเรากดดันเรื่องของชีวิตที่เจออยู่มากเกินไป นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำคือหา connection บ้างออกไปแบบ พบปะผู้คนออกไป สังคมข้างนอกหรือคนหมู่มากมันจะทำให้คุณมี connection ที่ดีแล้วก็จะวางแผนอนาคตได้ไกลมากกว่าเดิมนะจ๊ะไม่ใช่ว่านั่งอยู่กับที่ไม่ไปไหนไม่เจอใครมันทำให้ชีวิตอาจจะอยู่ในความเศร้าหมองหรือซึมเศร้าได้ เพราะฉะนั้นออกไปข้างนอกเดินทางบ่อยๆไปนู่นไปนั่นไปนี่ทนสักนิดนึงค่ะขอดูสักสองเหรียญอีกหนึ่งใบนะไพ่ของสองเหรียญขอขยายสองเหรียญนิดนึง เงินน่ะเข้าซ้ายออกขวาตลอดเลยนะโอ้โห Ace of Pentacles ไพ่บอกว่าให้ขยันทำงานน่ะ ไพ่ยังบอกว่าการงานที่คุณทำอยู่นั้นน่ะมันจะบรรลุผลแน่แต่ว่าต้องใช้ความ พยายาม คุณต้องพยายามอย่างสูงในการทำงาน บางทีมันอาจจะต้องพัฒนาฝีมือหรือความพยายามเพื่อสร้างความมั่นคงจากการทำงานก็ได้ ต้องทำงานให้หนักขึ้น เปลี่ยนไอเดียบ้าง ทำงานเดิมแต่เปลี่ยนไอเดีย มันหมายถึงการฝึกฝนการทำงานที่ซ้ำๆแต่ต้องทุ่มเทและจริงจัง ต้องมีระเบียบวินัยในการทำงานหน่อย ไพ่ใบนี้อาจจะเตือนคุณว่าถ้าคุณจะต้องทำงานคุณต้องพัฒนาทักษะ จะได้มีความก้าวหน้าในอนาคตได้นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบทำเดิมๆซ้ำๆ มันอาจจะไม่แปลกแหวกแนวต้องหาอะไรมาทำหาอะไรมาดึงดูดใจนะคะ รายได้ที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณจริงๆ โชคลาภมันไม่ค่อยมีนะ แต่การที่คุณทำงานพยายามทำพยายามทำหรือหารายได้เสริมหาจ็อบหรือทำงานหลายๆทาง เพื่อเก็บสะสมเงินจะมีเงินสะสมมาเรื่อยๆนะคะ โอเคไหมมันมองถึงความพยายามที่คุณพยายามค่อยเป็นค่อยไปและไม่ละทิ้งแต่ต้องพัฒนาฝีมือ อย่าทำอะไรที่มันจำเจซ้ำซากมากนักนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะมามองกันถึงเรื่องความรักการเด่นพฤษภกันมังกร ความรัก เก้าถ้วยเนี่ยช่วงนี้ดูมีเสน่ห์ไหม ดูมีเสน่ห์นะบอกเลยว่าก็ยังเป็นคงที่มีเสน่ห์มีความลับมีความรักในใจไหมมีอะไรที่คุณเสียอกเสียใจมาเมื่อในอดีตไหม บางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วครอบครัวคุณก็สุขสมอารมณ์หมายมีความสุขดีแต่ในใครบางคนที่เป็นคนคุยเนี้ยก็ยังไปไปกลับกลับหรือยังไม่แน่ใจกับสถานการณ์คนคุยหรือ คุณอาจจะไปชอบคนมีเจ้าของก็ได้นะลักษณะของการไปชอบคนมีเจ้าของหรือตัวคุณเองมีเจ้าของอยู่แล้วซึ่งมันจะทำให้คุณค่อนข้างผิดหวังและเสียใจไม่ใช่น้อยเลย คุณรออะไรอยู่ในคนบางคนถ้าคนรักเก่าห่างหายไปหรือต้องห่างไกลจากกัน ห่างเขาไม่ทักมาเราไม่ทักไปเดี๋ยวก็กลับมาไม่ต้องเป็นกังวลแต่ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์อาจารย์ให้ดูว่าความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ยิ่งถ้าถือว่าเป็นรักซ้อนรักต้องห้ามด้วยแล้วนะ ควรจะถอยออกมาเหอะมันสร้างความเสียใจผิดหวังให้คุณก็จริงอะแต่ว่ามันจะนำมาซึ่ง ชีวิตที่มีความสุขในภายภาคหน้าได้ ไม่จะไปตอกย้ำกับสิ่งที่มันไม่เป็นจริงอะนึกออกปะอ่ะไปดูกันที่คนโสดค่ะ คนโสดช่วงนี้เป็นไงคนโสดโอ้มีเกณฑ์ของการเดินทางมีความสุขอาจจะได้ไปงานเลี้ยงรื่นเริงสังสรรค์ปาร์ตี้งานเลี้ยงงานแต่งงานบวชงานเกษียณอายุ คนโสดเหรอโอ้โห The Hermit คุณแทบจะไปบวชละช่วงนี้ปลีกวิเวกไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใครไม่ค่อยอยากคบใครไม่ค่อยอยากคุยกับใครอยากอยู่นิ่งๆคนเดียวเป็นอิสระดีกับความรู้สึกของคุณแต่คุณเองเนี่ยยังเก็บกอดสิ่งเก่าๆอยู่นะคะบางคนอาจจะมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนมีความรักที่อยู่ในใจแต่บางคนรักที่เป็นอดีตรักที่เป็นไปไม่ได้ยังเก็บกอดความรู้สึกความสัมพันธ์นั้นอยู่ นะคะไพ่เตือนว่าอะไรไพ่เตือนว่า ควรจะออกงานบ้างนะจ๊ะ ไปรื่นเริงไปสังสรรค์ไปนู่นไปนี่บ้าง ในบางสิ่งบางอย่างคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาให้คุณรักคุณเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆนะ เป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยแต่ว่าเป็นคนเลือกเยอะเป็นคนที่ไม่ค่อย say yes กับใครง่ายๆหรือว่าบางครั้ง introvert เกินไปค่ะโลกส่วนตัวคุณสูงถ้าคุณอยาก commit กับใครคุณอาจจะเดินเข้าไปหาแต่ถ้าคุณไม่อยาก commit คุณจะอยู่นิ่งๆในที่ของคุณเอง โอกาสของการมีคนเข้ามาเนี่ยมีค่ะแต่คุณอาจจะไม่เอาคุณรู้สึกว่าการอยู่แบบอิสระไม่ต้องเอาใจไปผูกกับใครไม่ต้องเอาใจไปวกวนหรือเอาใจไปผูกมัดกับใครทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากกว่าเดิมคุณอาจจะพอใจที่จะโสดไปก่อนนะจ๊ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะคนที่คุณดูด้วยอาจจะเป็นราศีกันย์ราศีสิงห์ ราศีกันย์ราศีสิงห์ธาตุน้ำธาตุดินมาเยอะนะธาตุไฟธาตุลม ก็มีเข้ามา ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหรอ มองถึงว่าคุณเองอ่ะถ้าคุณยังต้องอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณฝันหวานอะไรไว้คุณฝันหวานในเรื่องอะไร มันก็ยังคงไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไปหรือว่าห่างกันหรือว่าความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีประโยชน์ต่อกันหรือความสัมพันธ์เนี้ย ดูว่ามันมั่นคงได้ไหมใช่มันมั่นคงได้ก็จริงแต่มันเป็นความมั่นคงหมายถึงมั่นคงเรามีกันและกันไปตลอดเรามีกันและกันไปแต่ว่าเราไม่ได้สถานะนะเราจับมือกันไปแบบไหนอะ จับมือกันไปแบบรักซ้อนจับมือกันไปแบบคนแอบคบแอบคุยอย่างนี้ก็เปล่า ถ้ามันเป็นความมั่นคงได้ก็มันก็ได้อยู่นะ มันมีความมั่นคงได้อยู่นะโอเคไหมแต่ว่าไม่มีสถานะนะไม่มีสถานะก็ต้องทำใจด้วยว่า รักนี้ไม่มีสถานะนะคะ ประมาณนี้อ่ะไปกันที่คุณอาจจะดีลกับราศีธนู ไปกันที่คน รักสามเศร้ารักซ้อนถ้าใครอยู่เนี่ยรักสามเศร้ารักซ้อนรักนี้จะเป็นยังไงในเดือนนี้ รักสามเศร้ารักซ้อนรักตัวเองให้เป็นค่ะรู้จักรักตัวเองให้เป็นเพราะว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องทนต่อกันนะคุณทนอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อน ดินอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรอยู่ตรงนี้หรือว่าจะตัดสินใจรักตัวเองเป็นหรือว่าจะอยากพัฒนาหรือว่าจะอยากอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรถามตัวคุณเองเนี่ย judgment บางคนควรจะปลดปล่อยตัวเองออกมาได้แล้ว มันอาจจะมองว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่ราบรื่นมันไม่ดีเหมือนเคย มันไม่โอเคอ่ะมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ มันดูเป็นแบบ มันดูเป็นแบบว่ามันต้องทุกข์อ่ะมันต้องเครียด มันต้องทุกข์มันต้องเครียดอยู่นั่นแหละนะจ๊ะแล้วคุณโอเคกับมันไหมล่ะ ฮะ รักซ้อนค่ะ อย่างที่บอกถ้าคุณรอความมั่นคงมันไปได้กับความมั่นคงแต่ทะเลาะกันอ่ะไปแบบทะเลาะกันและไม่มีสถานะเหมือนเคยค่ะโอเคไหมอ่ะ ไปดูกันทีว่า คนที่คุณรักทุกๆสถานะเขาคิดอย่างไรกับคุณนะตอนนี้คะ ทุกๆสถานะความรัก ไปดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ ดินพฤษภกันมังกร วางแผนอะไรกันไว้อาจจะต้องพูดคุยเขาน้อยใจคุณอะเขาคิดยังไงกับคุณเหรอมีความน้อยอกน้อยใจมีการสื่อสารที่อาจจะสื่อสารเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าดินพฤษภกันมังกรคนรักของคุณอะเขาคิดยังไงกับคุณเหรอเขาอาจจะมองว่าคุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้ เหมือนการคุยกันมันเหมือนการห่างกันหรือเหมือนต้องเดินจากกันไปอ่ะ มันบอกไม่ถูกว่า เหมือนความรักของคุณเนี้ยมันต้องคิดแล้วว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีแต่เกิดความน้อยอกน้อยใจเกิดการคุยกันแล้วไม่ลงตัวเกิดความรู้สึกว่ามันอยู่ตรงนี้ไม่มีความสุขก็ควรจะต้องตัดควรจะต้องไปเขาคิดยังไงกับคุณเหรอ บางทีคุณอาจจะโดนขายฝันก็ได้นะเขาอาจจะไม่ได้พูดความจริงกับคุณทั้งหมด มันอาจจะเป็นการพูดเพื่อล่อหลอกเราก็ได้เจ็ดดาบเนี่ยคนที่แอบย่องย่องทำอะไรลับหลัง เป็นการแอบย่องย่องหรือทำอะไรก็ตามที่ไม่บ่งชัดนักไม่บ่งชี้ไม่ซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแอบคุยคนอื่นอยู่ก็ได้นะ มันเป็นความรู้สึกว่าคุยหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเรายังคงเป็นเราใช่คนที่เขารักไหมล่ะ เราใช่คนที่เขารักไหม รักสิ The Lover มารักแต่รักที่บางคนเป็นรักซ้อน บางคนเป็นรักเก่า บางคนรักคนมีเจ้าของอ่ะ <sighs> เขารักคุณไหมอ่ะเขารักครอบครัวเขาค่ะ คนถ้าเขามีครอบครัวนะคุณอาจจะดีลกับพฤษภรักของคุณเนี่ยในบางคนเป็นรักซ้อนค่ะรักที่เขาไม่ได้เลือกแล้วเราก็รู้ด้วยนะว่าเขาไม่ได้เลือกเรา เราก็รู้ว่าเขากลับไปกลับมาเพราะอะไรเรารู้ว่าเขาอยากมีเราเพราะอะไรแต่เขาไม่ได้ทุ่มเททุ่มใจ หรือเขาไม่ได้โฟกัสกับเราตรงจุดนั้นจริงๆค่ะ มันเป็นความรักที่บางทีมันอาจจะต้อง มันอาจจะต้องดูอ่ะ มันอาจจะต้องดูว่าจริงๆแล้วไอ้ความสัมพันธ์เนี้ย มันควรจะไปไหมมันควรจะไปได้ไหมมันควรจะพัฒนาไหม เพราะว่า มองแล้วความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่โอเคจริงๆนะ มันอาจจะถ้าคุณไปดีลกับคนที่เขามีเจ้าของเนี่ยมันไม่โอเคจริงๆ อย่าคิดว่าเราจะได้เป็นที่หนึ่งหรืออย่าคิดว่าเขารักเราเขาไม่ได้รักเราจริงๆหรอกนะ ก็ต้องดูว่าเขาจริงๆอ่ะเขารักเราจริงๆไหมอ่ะ หรือว่าเราก็รู้ว่าเราแค่เป็นตัวเลือก เขาเอาความผูกพันเอาความรั้ง มาผูกมัดเราไว้หรือเปล่า เขามีแผนอะไรเกี่ยวกับเราบ้างแผนของเขาเกี่ยวกับเราผลประโยชน์ แผนของเขาเกี่ยวกับเราเขามีแผนอะไร แผนของเขาคือ โอ้โหบางคนอยู่ในความ คุณเป็นแผนของคุณของเขานะ บางคนเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเป็นเพื่อนร่วมงานกันคุณเป็นได้แค่นี้แหละคนที่เป็นกัลยาณมิตร เป็นความมั่นคงถ้าสองคนไม่ได้มีปัญหา ถ้าสองคนไม่ได้ บาดหมางหรือสองคนรับได้มันก็สามารถไปได้ค่ะแต่ไปได้แบบว่า เขาเรียกอะไร ไปได้แบบอีกฝ่ายหนึ่งสุขอีกฝ่ายหนึ่งทุกข์อ่ะเขามองเราเป็นแค่กัลยาณมิตรและคนเติมเต็มค่ะ เขาไม่ได้มองเราว่าเขาจะแต่งงานกับเรา หวังชีวิตที่มีความสุขกับเราเขาหวังว่าอยู่ตรงนี้แล้วมีความสุขร่วมกันแค่นั้นเอง เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะดีลกับราศีเมษ เขาอยากได้อะไร เขาไม่ชอบอะไรที่มันดราม่า toxic กับชีวิตค่ะจริงๆ เขาอยากได้อะไรเหรอเขาอยากได้คนที่เติมเต็มมากกว่าคนที่เอาความทุกข์มาให้เขาอะถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเรามีแต่แบบมีแต่ดราม่ามีแต่เอาอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่หรือการคุยอะไรก็แล้วแต่นะ มันสร้างทุกข์ให้กับเขาอะเขาไม่ต้องการเขาไม่ต้องการเลย เขาไม่ต้องการพลังงานที่ดราม่าชีวิตเขาดราม่าพอแล้วค่ะ เขาอยากได้ใครบางคนที่เข้ามาเติมเต็มเขาไม่ใช่มาซ้ำเติม คือถ้าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนคุณจะอยู่ด้วยความเสียสละคือคุณต้องป้อนแต่ความสุขอะนึกออกปะ ถ้าไปคุยเรื่องดราม่ากับชีวิตของตัวเองเขาก็ไม่ได้อยากฟัง ถ้าไปคุยเรื่องชีวิตของคุณที่คุณเรียกร้องเจ้านู่นเจ้านี่เขาก็ไม่อยากฟัง เขาไม่ได้จริงจังความรู้สึกคือเขาไม่ได้จริงจังกับเราขนาดนั้นน่ะนะ ถ้าเขาจริงจังกับเราเขาจริงใจกับเรามันคงจะไม่เจอเหตุการณ์เหล่านี้แน่นอน นะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดเดาคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะไม่ได้เป็นจริงที่คุณต้องการหรอกเขาอาจจะขายฝันกับคุณก็ได้ นะจ๊ะประมาณนี้ อ่ะมาดูกันว่า ความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้น Strength ค่ะ อาจจะต้องพยายามไม่ไปตามใจตัวเอง อาจจะต้องนิ่งให้เป็นนะแหละปรับตัว หรือต้องห่างกันสักพักหนึ่งในคนบางคนนะคะ เพราะว่าต้องเข้มแข็งไว้ เพื่อไปข้างหน้า ปัญหาและอุปสรรคยังมีเนี่ยรักตัวเองให้เป็น ไพ่บอกว่าเมื่อก่อนเคยรักคนอื่น เคยทำเพื่อคนอื่นมากเกินไป จนคุณขาดความเป็นตัวของตัวเอง บางคนก็รักเขาทุ่มเทให้เขายอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา คือเสียสละตัวเองเพื่อเขาเพื่อให้ใครคนหนึ่งได้มีความสุข แต่คุณรู้ไหมการเสียสละเหล่านั้น บางครั้งมันเป็นการเสียสละ ที่ทำให้คุณคิดว่ามันจะผูกมัดใจเขา แต่มันอาจจะอีกแนวหนึ่งมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเราเป็นของตายก็ได้ เรารักเขามากเหลือเกิน เราไม่ไปไหนหรอก เรายอมเขามากเหลือเกิน ยอมเขาจนเราสูญเสียความตัวตนเป็นตัวตน ยอมเพราะอยากเขาอยู่ตรงนี้ ยอมเพราะอยากให้เขารัก ถ้าเขารักคุณนะ ถ้าเขารักคุณ ยืนโง่ๆเขาก็รัก เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเอง หรือว่าต้องปรับตัวเองให้ตัวเองไม่มีความสุขเลย กับความสัมพันธ์นั้น แต่เราให้ความสุขแก่เขา ถ้าเป็นความสุขแบบเนี้ย มันจะไม่จีรังยั่งยืนและจะอยู่ได้ไม่นานหรอกค่ะ เพราะคนเรามันก็ทนได้ไม่นานหรอกนะกับความสัมพันธ์แบบนี้ มันมีความรักต้องมีความสุขด้วยกัน คุณก็ต้องมีความสุข เขาต้องมีความสุข มันมีความสุขครึ่งครึ่งหนึ่งต่างคนต่างมี ไม่ใช่แบบว่าอีกฝ่ายมีความสุขล้นเหลือ แต่อีกฝ่ายไม่มีความสุขเลย อย่างนั้นก็ไม่น่าจะใช่ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตาม ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีความสุข หรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันถูกเอารัดเอาเปรียบในความสัมพันธ์อะความสัมพันธ์ไม่ได้เกิดความรัดเอาเปรียบ มันต้องสองคนแชร์กัน แล้วให้ความสุขแก่กัน เขาให้ความสุขเรา เราให้ความสุขเขา ความสุขนั้นจึงจีรังยั่งยืน อ่ะ ขอไพ่แนะนำใบหนึ่ง ขอไพ่แนะนำ หนึ่งใบ โอ้ งานเงินชีวิตที่รออยู่ ความสุขที่รอบตัว ความมั่นคงอนาคตไปข้างหน้าค่ะ ถ้าตอนนี้คุณอาจจะไม่มีความสุข ถ้าคุณรอความสุขการงานการเงินความมั่นคง อนาคตรออยู่ข้างหน้า แต่ไม่ใช่นะกับคนนี้ในช่วงเวลานี้ เจอกันคลิปหน้า ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะใต้คลิปมีไลน์สวัสดีค่ะ